จะไปเอ่อคาเฟ่พ่อจีมินนะคะกำลังจะถึงคาเฟ่น้องจิมแล้วนะคะ ชื่อว่าอะไรนะคะแมกเนต
แมกเนต
ทำไมถึงชื่อแมกเนตเอ่ย ไม่รู้ค่ะ ต้องไปถามพ่อ
ใครรู้ช่วยคอมเมนต์มาหน่อย
นี่เป็นไง ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่ง
ก่อน
แล้วเราก็ถึงแล้วนะคะ โซนก็คือเป็นโซนนี้ นั่นไงคะแมกเนต จะเปิดแล้วนะคะทุกคน มาดูกันค่ะ เดี๋ยวไปโซนที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่ นั่นก็คือหมวกของคุณจีมินนะคะ หมวกที่เคยใส่เลย มีใครจะเอาไปไหนบ้างไหมคะ ใบที่จีมินเคยใส่อะ น่ารักไหมคะ ถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมคะ
น่ารัก ได้ค่ะ
กับหมวกนะคะ เป็นร้านกาแฟที่มีโคมไฟใหญ่และเวอร์มากค่ะ ใหญ่ไหมคะ มาแล้วนะคะ คอฟฟี่ไหมคะ มาทำงานที่นี่เลยหรือเปล่า เป็นทีรามิสุกับไอซ์ลาเต้กับไอซ์อเมริกาโน่นะคะ ก็เราก็สั่งกาแฟกันแล้วค่ะ เดี๋ยวชิมกาแฟกัน เฉียด อุ้ยกาแฟดี เพราะว่าสั่งเป็นเม็ดไม้ก็คือแบบว่าเบาหน่อย ถ้า dark ก็จะเข้มแล้วนี่ชอบกินกาแฟแบบนี้อยู่แล้ว ไอซ์ไอซ์อเมริกาโน่ดี ดีไหมคะ
ใช่ ของพี่มดดีมาก อันนี้เป็นอัลมอนด์ครีมลาเต้
ไหนชิมหน่อย
อร่อยมากอ่ะพี่ลองชิม แล้วบอกหน่อยว่ายังไง
อร่อย กินแอลมอนด์แล้วก็แบบว่ามันๆนวลๆอะบอกไม่ถูกอะ
อืมใช่ค่ะ
ทุกคน
เมล็ดกาแฟดีมาก
ถ้าทุกคนมากินก็คือ
ต้องอันนี้นะ แนะนำค่ะ
อร่อย
นี่เลย
กินเค้ก
อ่ะแล้วของของพี่เตยอร่อยไหม
เราจะกินเค้กกัน
อร่อยลาเต้ค่ะ
กินเค้กกัน ปกติอะกินร้านกาแฟเกาหลีอะจะได้แบบกาแฟเบาๆอะ
อ่า ใช่เอ๊ะหรือว่ามันเป็นมันเป็นของปูซานมาพี่ฮอน
มัน ที่ BUSAN เพราะว่าดีนะ เอาแล้วนะคะ
เพราะว่ากินที่โซลคือเบา เมนูนี้ชื่อว่า
ทีรามิสุ เอาจริง มาร้านแมกเนต ไม่ผิดหวัง อร่อย กินเสร็จต้องเอาไปคืนด้วยนะคะ วางตรงนี้นะคะทุกคน return นะคะ เราวางไว้ตอนแรก เราไม่รู้ไง ไปกันเถอะ ไปข้างนอกไปทัวร์กันไป มุมข้างนอกก็คือมีเขียนว่า Magnet นะคะ ตรงป้ายนั้นด้วย เห็นไหมคะ ไปดูบรรยากาศ อุ้ยยาก
โซใหญ่โตนะคะ
ใหญ่โตมากมากสำหรับใครที่เอารถมา ไม่ต้องกังวลเรื่องที่จอด จอดฟรีต่างหากพ่อใจป้ำมาก
ต้อนรับปลา
วันนี้เราตื่นเช้าเหมือนเมื่อวานแต่ว่าทำอะไรเร็วกว่า ถูกไหมพี่มด
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราจะไปร้านกาแฟคุณพ่อของจีมินชีเมื่อวานนี้เราแบบน่าจะเห็นคุณพ่อแบบแวบๆอะแวบแวบแวบหน้าเขาน่าจะมาเอาของแล้วก็แล้วก็กลับไป แล้วก็เลยคุยกันว่าคำถามอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบคุณพ่อมาบ่อยไหมเขาบอกว่ามาทุกเช้าเลยก่อนเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็เลยสิบโมงสี่สิบห้าเช้าของเราแล้วซึ่งซึ่งร้านเปิดสิบโมงคุณพ่ออาจจะมาสิบโมงแล้วก็กลับสิบโมงครึ่งก็ได้ ก็ถือว่าเอายูเทิร์นเนี่ยแหละจะไม่ทันเนี่ยงานเนี้ยแหละ เดี๋ยวไปลุ้นกันค่ะว่าจะเจอคุณพ่อไหม แล้วประเด็นที่ใหญ่กว่านั้นคือจำหน้าคุณพ่อไม่ได้ เวลาที่ใครเข้ามาที่ร้านแล้วก็จะแบบทรงเดียวกันใส่สูทอะไรเงี้ยก็จะแบบเฮ้ยพ่อหรือเปล่าเฮ้ยใช่พ่อหรือเปล่าเฮ้ยใช่แหละ สิ่งที่จะ make sure คือเราต้องเห็นหน้าชัดๆ แล้วก็ search Google ปะเดี๋ยวไป warp ที่ Magnet เลยนะคะ พี่มดบอกว่าเขาเบรกที่ขนมปังในครัวด้วยนะคะ
เป็นเตาอบอุตสาหกรรมเลย
เป็นเตาอบเป็นแบบ oven ใหญ่ ๆ เลยค่ะ แล้วเราก็กินกาแฟไปแบบไม่ได้รอถ่ายแล้วค่ะ เพราะว่ามันอร่อยมาก
อร่อยมาก
แล้วยกขนมไป กาแฟดี อันนี้พี่มดสั่งนี่เตยสั่งอันนี้ฮอนสั่ง เดี๋ยวแบบลองทีละทีละอย่างอันนี้มีชีสเหรอ เป็นขนมปัง เป็นขนมปังรังผึ้งนะคะ
เลยสวยน้อยลง
เหมือนโทสต์เนาะ
ใช่เหมือนโทสต์ค่ะ
toast ชีส toast เหรอข้างในชีส
เป็นอะไรอ่ะเป็นครีมเหรอ
ครีมเลมอนแล้วอ่ะชีสข้างในคือชีส
อ๋อเหรอเป็นไงรสชาติ
อาหารเช้าอ่ะ แบบเหมือนของคาว มีไส้ไหมคะ ไม่มี อันนี้ที่หนึ่งสองสาม
ดีใจเลือกแต่ของอร่อย
แล้วแต่คนชอบค่ะ ถ้ามาสั่งอาจจะอันนี้เลยก็ได้ มุ่งตรงมาที่อันนี้ แล้วที่เหลือก็ แต่หน้าตามันสวยหมดอะแต่ว่ากาแฟมาถึงต้องสั่งอันนี้
ค่ะอัลมอนด์
อัลมอนด์ครีมลาเต้
ครีมลาเต้
อร่อยที่สุดคือครีมที่อยู่ข้างบนมันแบบ มันไม่ใช่วิปครีมที่ตี มันคือครีมที่แบบ เนื้อแบบหนึบๆอะจริงๆเตยมันแบบหนาขนาดเนี้ย เขาบอกว่าพ่อมาแล้ว
มาตอนเช้าแล้ว
กลับไปแล้วตอนเช้าเช้าของพ่อคือกี่โมงร้านเปิดสิบ พ่อมาสิบกับประมาณสิบครึ่ง ดูท่าละพรุ่งนี้นะคะ ไม่หวานหวานไม่มาชอบชอบกินกาแฟ
พรุ่งนี้ต้องได้เจอ
ชอบอุ้ยแม่ชอบกินกาแฟ ไม่ไม่เจอร้านเด็ดๆก็ชอบเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเก้าโมงห้าสิบ
ใช่ค่ะ
อะไรนะคะ
ไม่ค่ะเราบอกว่าเราอ่ะมาที่เนี่ยสามวันแล้วนะคะอ่า น้องที่เป็นแคชเชียร์เขาก็บอกว่าโอ้ใช่ฉันจำพวกคุณได้แล้วเขาก็เหมือนแบบหัวเราะในความผิดหวังของเราแล้วก็
<laughs>
ไป ค่ะ
หลังจากที่เราพยายามมาทั้งหมดสามวันถ้วนนะคะ คือเมื่อวานก่อนเราก็มาแบบ มาแบบที่เรามาแล้วก็เมื่อวานนี้ เราก็แวะมาตอนบ่ายใช่ปะ เอ้ยไม่ไม่ไม่มาเช้าแล้วสิบเอ็ดโมงวันนี้เรามาร้านเปิดก็คือสิบโมง
สิบเอ็ดโมง สี่นาที
สี่นาที เพื่อจะมาเจอแดดนะคะแดดบอกว่าเขาบอกว่าแดดเข้าตอนเช้าสรุปวันนี้แดดไม่มา ใส่สีไม่มงคลหรอวะเปล่าแดดไปรอที่ไฮเพราะไฮเปิดวันแรก เอาเป็นว่าใครที่จะมา BUSAN มาร้าน MAGNATE ก็ให้ มาสิบโมงนี่แหละทุกวันสองมาสาม
แต่เหมือนวันนั้นวันแรกเหมือนเราจะเจอด้วยแต่ว่าเราแค่ไม่ได้แบบ
เราเจอเราเจอแต่ว่า พ่อมาแค่มาเร็วๆไปเร็วๆก็คือไม่ได้คุยไง พ่อมาแล้ว ไม่มีคนเลย เลยดูร้านดิไม่เลย ไป
อ่ะเราก็เอาของมาฝากจากเมืองไทยแค่นั้นแหละจบพอ
ไป ฝากที่ไหนอะ
ฝากที่ร้านไว้บอกว่าให้พ่อ
ใช่อะไปเขียนโน้ตไปเลยไปเอา อะ เขาเรียกว่าการวางแผนแบบ คิดว่าถูกแล้วแต่ว่าผิดพลาดก็คือว่าเราอะตื่นนอนแล้วเราก็ไปร้านคุณพ่อจีมินตอนสิบโมงตรงสิบโมงสี่นาทีอยู่ร้านแค่สิบนาทีเองนะแล้วเราก็ออกการเดินทางเราอะเวลามันบอกว่าเราจะถึงประมาณสี่โมงตรง
ใช่
อ่ะสามโมงครึ่งก่อนแล้วการจราจรมันก็มีอุบิเหตุใช่ไหมมดในระหว่างทาง
ใช่ ใช่
มันก็เลยทำให้จากสี่โมงจากสามโมงครึ่งเป็นสามโมงสี่สิบห้าเป็นสี่โมงเป็นสี่โมงจนถึงที่
ค่ะ ใช่ แล้วเราก็แวะเข้าห้องน้ำรอบเดียวเอง
เขาเรียกว่า ใช่รอบเดียวแล้วก็ซื้อของกินบนรถซึ่งมันตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยนอกจากกินแบบของเล่นทั่วไปคราวนี้เราที่วางแผนว่าจะเอารถมาคืนที่ airport ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะนั่งแท็กซี่จาก airport
ไปโรงแรม
ไปที่โรงแรมแล้วไปไฮ
แล้วค่อยไปไฮต่อ
เราคิดว่าทุกอย่างมันทันแต่พอถึงเวลาแล้วมันไม่ทันเลยเลยเราก็เลยตัดสินใจมุ่งตรงไปที่ไฮไปถึงไฮตอนสี่โมงหกนาทีแล้วก็บอกเขาให้เตยเช็คเขาบอกว่า late ได้สิบนาทีซึ่งให้เตยกระโดดลงรถไปก่อนแล้วเรากับมดไปจอดรถก็เข้าไปที่ใต้ตึกไฮว่าจะจอดเขาบอกว่าไม่ได้ก็เลยออกมาก็เลยหาที่ใกล้ๆตรงนั้นจอดรถนะคะซึ่งคุณป้าใจดีมากให้พี่มดจอดรถแล้วเราก็รีบวิ่ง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 ไปถึงหน้าไฮตอนสี่โมงสิบเอ็ดนาทีซึ่งเตยรออยู่ข้างหน้าเขาบอกว่าไม่ได้แล้ว
ใช่ค่ะ
เลยเวลาแล้ว system แบบ
พวกคุณสายแล้ว
แย่แล้วอะไรเงี้ยพวกคุณสายแล้วเราก็บอกว่าแบบเราอะจอดรถแบบผิดพลาดแล้วไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยขอไปได้ไหมเพราะว่าเราขับรถไปจาก BUSAN เพื่อจะมาให้ถ้าให้ตรงเวลาตอนให้อยากเข้ามากๆเพราะว่าวันอื่นเราก็จะมี
อืม ใช่
plan เขาบอกว่าไม่ได้เสร็จ
แค่สองนาทีเองเนาะ
หนึ่งนาทีอะสองนาทีไม่ถึง
หนึ่งนาทีสองนาที
คือดูในโทรศัพท์ไม่เกินสี่โมงสิบสองอะ
ค่ะ
แบบคุยกันอะ
เราใช้เวลารอพวกเขาคุยติดต่ออะไรต่างๆประมาณสามสิบห้านาทีก็ยังไม่ได้เรื่องอะไร
สามสามสิบห้านาทีอะ เออ เราก็เลยบอกโอเคถ้างั้นไม่เป็นไรเราแบบเราอะไม่ได้หวังที่จะเข้าอยู่แล้วเพราะว่าเราอะ mistake ในเรื่องแบบ parking แล้วก็เรื่องเวลามันแบบ system นั้นจริงๆก็ให้น้องเราไปเราจะไม่ไม่ต้องมารอเขาบอกว่าโอเค
ค่ะ ใช่
you โอเคจริงๆใช่แบบ you โอเคใช่ไหมเราก็พี่มดก็บอกว่าจริงๆอะมันไม่โอเคหรอกเพราะว่า
แต่เราก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่า
มันเขาเรียกว่าเราผิดพลาดเราก็ต้องยอมรับข้อผิดพลาดก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวเราหาตารางแล้วเราจะมาวันอื่น
ใช่ค่ะ อ่า
ก็ได้แต่ว่าอยากให้น้องแบบได้เข้าไปเขาก็แบบ เดี๋ยวจะดูการ์ดนู่นเนี่ยแล้วก็มายุ่งเรื่องการ์ดอีกแบบเป็นสิบห้านาทีก็เบ็ดเสร็จก็คือยืนอยู่กันตรงนั้นอ่ะหนึ่งชั่วโมงอ่ะเขายังไม่เดินมาเลยเขามาถามว่าจะเอาการ์ดใครเราบอกเอาจองกูแล้วก็ให้
อ่าใช่ค่ะ ใช่
ให้มดเอาของพี่ก้าเพราะว่าเตยน่าจะของพี่จินอยากให้เตยได้ครบ
อ่า ค่ะ
เขาก็ไม่เดินออกมาก็บอกว่าเตยเตยฝากรับการ์ดด้วยแล้วกันพอดีว่าเดี๋ยวจะเอารถมาคืนที่สนามบินแล้วรถอ่ะจริงๆมันต้องคืนให้ตรงเวลาแล้วมันก็
มาคืนแล้ว
late
ใช่
คือหมายความว่าทุกอย่างมันโดมิโนแบบพังมากถ้าเกิดเรารู้ว่าแบบไม่ทันไฮเราอาจจะออกจาก BUSAN สายหน่อยเราอาจจะทำอย่างอื่นได้เราอาจจะมาสนามบินแบบมันแบบเขาเรียกว่า
ใช่ แล้วถ้าเรารู้ว่าเราจะต้องคืนรถเป็นพรุ่งนี้เลย ความจริงเราอยู่ BUSAN ได้อีกคืนหนึ่งเลยนะคะ
เออแบบอะไรกัน
หรือเราสามารถใช้รถในโซลเลยก็ได้
โอ
แล้วพรุ่งนี้ค่อยมาคืน
้
แต่เราก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะพลาดอีก
เออ
ก็เลยตัดสินใจมาคืนกันเลยดีกว่าค่ะ
เออมาคืนตอนนี้เลยเราก็เลยอืมเอาเหอะเราก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างตอนนี้เราอยู่สนามบินอินชอนโดยที่เรายังไม่ได้กลับนะคะเราใช้เวลาแบบทุกคนก็จะงงว่าวันนี้แต่งตัวสวยมากทำไมมีรูปแค่ร้านกาแฟจิมินไม่ได้ไปไหนเลยค่ะไม่ได้เดินลงไปแบบพื้นถนนอยู่บนรถตลอดเวลา <coughs> แล้วก็รู้สึกว่าแบบเหนื่อยเนาะพี่มันเนาะ
ก็เพิ่งเสร็จเลย ไม่ได้ไปไหนเลย ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเนี่ยเราจะนั่งรถไฟจากอินชอน
กลับเข้า
ไม่อยาก
อ่า
ไม่อยากจะนั่งแท็กซี่หรือบัสแบบอยากจะเรายังไม่ได้นั่งรถไฟเลยเดี๋ยวจะดื่มด่ำกับพี่มด
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คุยคุยกันไปเล่นโทรศัพท์ได้พักหน่อยเนาะเพราะขับรถมาตั้งนานนะคะ
ค่ะ ใช่
แล้วก็จะไปหาของอร่อยอร่อยกินที่กังนัมดิ้งนิดนึง
นิดนึง
แล้วพรุ่งนี้เริ่มใหม่
ค่ะ
นะคะบ๊ายบาย
พรุ่งนี้ต้องเป็นวันที่สดใสของพวกเราค่ะ
ยาวเลยค่ะบ๊ายบาย